ขอโทษขอโทษค่ะ ใส่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาอีกทีนึง ถ้ามันเป็นอีกชุด ไม่ใช่ ก็อายอยู่หลอกให้รอกันน่ะแต่คือ พูดอีกทีนึงเลยอยากให้เห็นชุดสวยๆไง ไอ้พูดอันนี้ครั้งสุดท้ายจริงชุดสวยๆชุดอันนี้พูดสุดท้ายจริงถามจากใจเราคุยกันดีๆเลยอะ โกรธไหม ไปแล้วมันไม่โกรธนะ เดี๋ยวรอก่อนอีกชุดเดียวจริงๆชุดเนี้ยเชื่อว่าไอ้ เนื้อคู่ ผู้กองบอกว่าโทรมาด้วยนะ ไม่มาไม่ใช่
ชมคลิปครับชมคลิปกันนะครับ ตอนนี้ปิดไมค์ศิลปินแล้วนะครับปิดไมค์แล้วครับ ไม่ต้องพูดแล้วเนาะ โอเคเนาะ ชมคลิปครับ
Yo, good afternoon. How are you today? I'm doing good. Okay. Today I'm very happy, happy. So, very, very good in hair. I like it. It's a pink, pink powder. ตัดผมมา ตัดผมมา คือแบบ มาเปลี่ยนลุคบ้าง บอกให้ตัดใช่ไหม ก็เลยไปร้านมานี่แหละ จริงๆก็กะไม่จะเอาสั้นขนาดนี้หรอก แต่แบบคุยไปคุยมา แม่ก็บอก นะ ที่ซื้อคลิปมาไว้ เยอะ เนี่ย แม่บอกว่า อันนี้เราต้องเปิดโหงวเฮ้ง ก็แบบว่าคนนี้แหละ ใช่ เนื้อคู่ ริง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  ว่าชีพอเป็น ว่าได้อยู่เนาะวันนี้กินได้ป่ะเนี่ย
ได้
ได้ ว่าหวานเนี่ย
ว่ายังมะขามเทศนะ
มะขามเทศไง
อ๋อ
ไหลกันแล้วเนี่ย เออ หวานเนี่ย20 30ค่ะ ไหมคะ
20 30
<laughs>